ดีค่ะ วันนี้ย่าเพาะกะเพราไว้เนี่ย ย่าจะมา ย้ายกะเพราเนี่ย ย่าเพาะกะเพราไว้แล้วย่าจะมาย้ายกะเพราสักทีละเนี่ย ย่าเพาะกะเพราไว้ ทีนี้ต้นก็ยังอ่อนอยู่ ย่าก็เลยว่าจะมาย้ายกะเพราออก ต้นหญ้าก็ขึ้นแล้ว หญ้าขึ้นมาจากไหนไม่รู้ อันเนี้ยย่าก็จะมาแงะ เอามาปลูกในตะกร้านี้ อันนี้ผสมอะไรต่ออะไรไว้แล้วเนี่ย ผสม มูลไส้เดือน ผสมมูล ผสมน้ำหมักน้ำอะไรไว้แล้วนี่ย่าก็จะแซะกะเพราขึ้นมา เนี่ยกะเพรานี่ไง ย่าก็แซะขึ้นมาตั้งไว้อย่างเงี้ย ย่าก็จะปลูกมันสักที เพราะว่า เพาะไว้ นานแล้วเขาขึ้นเนี่ย ก็ต้องมาขยายใส่ตะกร้านี้แหละ เนี่ยย่า ก็จะไอ้นี่มาอย่างนี้เลย เนี่ย บุกสัก4หลุม อันนี้ตะกร้าใหญ่อยู่ กะเพราสำคัญเนี่ย ย่าก็จะเอาไอ้นี่ เนี่ย อันนี้นั่นดินย่าไอ้นี่ไว้แล้ว ผสมปุ๋ยไว้แล้วเนี่ย ย่าก็จะไอ้นี่เลย เนี่ยใส่ไปเลยเนี่ย อันนี้ย่าก็จะใส่นี้หลุมหนึ่ง ใส่สัก4หลุมเลย เพราะจะ หลัวอันนี้หลัวเขาใหญ่เหมือนกันตะกร้าเนี้ยตะกร้าใหญ่ ย่าก็เนี่ยตั้งไว้อย่างนี้เลย เดี๋ยวเอาอีกสัก2หลุม ย่าก็จะย้ายให้หมดนี่แหละหมดจะย้ายหมดกระถางนี่แหละ เพราะว่ามันหนาแน่น โรยไว้ขึ้นซองนึงอ่ะขึ้นอย่างหนาแน่นเลย เนี่ย ย่าก็แซะขึ้นมาอย่างนี้เลย <laughs> เอาเนี้ยแซะขึ้นมาเลย เนี่ยมันหนาแน่นอย่างนี้เลยเนี่ย อันนี้ต้น อันนี้ย่าก็จะไอ้นี่เลย เดี๋ยวจะใส่ที่อื่นด้วย แต่ย่าจะปลูกมานั่นให้ดูสัก หลุมหนึ่ง กะเพราเนี่ยสำคัญเลย เพราะว่าย่าผัดกะเพราบ่อย เนี่ยนี่ตั้งไปอย่างนี้เลยย่าจะตั้งไปอย่างเงี้ย4มุม ย่าจะตั้ง4มุมเลยกะเพรา เนี่ย เพราะว่าดินย่าผสม ปุ๋ยหมักปุ๋ยอะไรไว้แล้ว เนี่ย ก็ขึ้นเขาก็ไอ้นี่เดี๋ยวก็จะหากตะกร้าอีกสักใบหนึ่งมา เอาให้หมดนี่แหละหมดกระถางใบนี้แหละเนี่ยที่เพาะไว้เต็มเนี่ยย่าจะเอาให้หมดนี่แหละ แต่ว่าเอาทีละครึ่งเดี๋ยวหากระถางก่อน หาตะกร้าตะเกอร์อะไร เนี่ย ย่าก็ใส่ ตะกร้าเนี้ย4หลุมเลยเนี่ย ใส่ตะกร้านี้4หลุมอันนี้ เอาไว้ก่อนเอาไว้ แต่อีกตะกร้าหนึ่งทีนี้ย่าก็ จะเอาดินมากบเลยเนี่ย ย่าก็ จะกบเลยไปอย่างนี้เลย เพราะว่าทำแรงเดี๋ยวเขาจะตายซะ แล้วก็พอนั่นแล้วก็ต้องเอาไว้ในร่มก่อน เพราะว่าเขายังอ่อนแอ ต้นเขายังอ่อนแอ มันก็จะยังไม่นั่น ย่าก็เอาดินหมกไปอย่างนี้เลย เนี่ย เพราะว่าย่าทำไม่เสียหายอะไร ย่าก็จะตักเอาดินหมกไปเลย เนี่ย ทำอย่างเงี้ย กะเพราเนี่ย อันนี้หอมมากเลยอะ กะเพราเนี่ยสำคัญ ต้องมีติดบ้าน แล้วก็ปลูกได้ไปหน่อย เขาก็โทรม ก็ต้องปลูกใหม่ เขาโทรมง่ายมากเลยอะ กะเพราอะ แล้วก็ใช้บ่อย และข้างบ้านเขาก็มาซื้อกันบ่อย พอนั่นเขาก็มาซื้อ5 บาท 10 บาท เขา แบบ ผัดกะเพราทีเขาก็มันไม่มีร้านที่จะขาย สดๆไม่ค่อยมีใบกะเพราอะ มันก็ต้องอาศัยย่าปลูกนี่แหละ แต่ย่าก็เป็นคนใจดีอะ ให้เขาเยอะอะ 5 บาทให้ไป บานอะ เพราะว่าย่าไม่ได้คิดว่าปลูกไว้ขาย ว่าจะปลูกไว้กิน พอมันเหลือเขามา เขาก็ไม่เอาฟรีหรอก เขาก็อยาก เขาก็ซื้อ อันเนี้ยย่าก็จะปลูกเนี่ย ปลูกกระถางนี้กระถางหนึ่งเนี่ย แล้วเดี๋ยวย่าก็จะหากระถางมา อันนี้ปลูก4ต้นเลยเนี่ย ไม่4ต้นหรอก 4หลุม หลุมหนึ่งมีหลายต้น เดี๋ยวเวลานั่นเขาก็คงจะ ย่าอยากจะใส่ตรงกลางอีกสักหน่อย เอา ใส่ตรงกลางอีกสักหน่อยเถอะ เนี่ย เอาต้นนี้ละกัน เนี่ย เอาต้นนี้ มันเอ็นแล้วเนี่ย เอาต้นนี้ละกัน เนี่ย ใส่ตรงกลางอีกสักหลุม เดี๋ยวเผื่อกลางมันเป็นที่แล้วขึ้นมาแล้วก็ค่อยเด็ดค่อยแต่งเอา เพราะว่า มันได้หมดน่ะ เอาดินใส่อีกหน่อย อันเนี้ย ย่าก็ เดี๋ยวเอาน้ำรดก็ใช้ได้ เดี๋ยวย่าไปเอาน้ำรดก่อน เนี่ยขึ้นเยอะเลยเนี่ย ย่า นั่นละขึ้นเยอะเลยเนี่ย อันนี้ยังอยู่เยอะเลยนะเนี่ย หญ้าเยอะขึ้นเนี่ย อยู่เยอะเลยเนี่ย ปลูกได้อีกหลายหลายหลุม อันนี้ขุดมาแล้วเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวย่าก็ว่า เดี๋ยวไปเอาน้ำมาลดก่อน เดี๋ยวต้นเขาจะเหี่ยว เดี๋ยว ย่าไปเอาน้ำมาลดก่อน เดี๋ยวต้นเขาจะเหี่ยวไปแล้ว เขาจะไอ้นั่น เขาจะตาย ทีนี้ย่าก็เอาน้ำมาแล้ว เอาใส่ผักบัวมา ย่าก็เอาน้ำมาลด เนี่ย ปลูกเสร็จก็รดน้ำ นะ ปลูกเสร็จก็รดน้ำเลย รดก็ต้องค่อยๆเขาหน่อย เดี๋ยวเขาล้ม เดี๋ยวเขาจะเน่า ค่อยๆเขาหน่อย ต้นเขาก็ยังเล็กอยู่ แต่งามนะเนี่ย ต้นเขายังเล็กอยู่ ย่าก็ รดแล้วก็ย่าก็จะวางไว้ในร่มนี่แหละ แถวเนี้ยคือร่มพอละ เดี๋ยวเขายังเล็กอยู่ เดี๋ยวเขาจะไอ้นี่ โดนน้ำมันก็จะ ไอ้นี่จะล้มต้นก็จะเน่า เนี่ย เอาละ ทีนี้วันนี้ก็มีแค่นี้แหละค่ะมาขยาย ใบกะเพราค่ะ แค่นี้แหละค่ะสวัสดีค่ะ